ครับ EP เท่าไหร่แล้วครับ ที่10แล้วมั้งเนี่ยใช่ไหม <laughs> เราไปแม่แอร์ปันยิ้มอิ่มละ1 บาทกันวันนี้เราจะไปแจกที่ไหนไปติดตามกันเลยกับเมนูผัดแตงใส่เลยบ้า
ทิ้งกันเดียวดาย
รอตังค์ ใส่หมูสับด้วย
น้อยใจเหรอ ตะโกนเลยพี่มันเดี๋ยวมา
ไข่มันขาวเฉย
ครับข้าวมาแจกครับครับ ครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ เรียนนี่เรียนไม่ก่อน มาเลย
ข้าวไหมครับ ข้าวไหมครับ ข้าวไหมครับ